สวัสดีค่ะเด็กๆ ภาษาอังกฤษวันนี้นะคะ เรายังอยู่เกี่ยวกับเสียงของสระนะคะ A E I O U นะคะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกออกเสียงคำศัพท์สระต่อจาก A แล้วก็ E นะคะ วันนี้เราจะมาฝึกออกเสียงตัว I O แล้วก็ U นะคะ เด็กๆต้องออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ พูดตามแล้วก็จำคำศัพท์ด้วยนะคะเด็กๆ
เรามาเริ่มที่ตัว I นะคะ ตัวที่คุณครูใช้เครื่องหมายถูกสีเขียวนะคะ มันเป็นสระเสียงยาวนะคะ เราก็จะออกเสียงชื่อของเขาเลย อย่างเช่น I ก็ออกเสียง I เลยนะคะคำแล้วก็เสียงสั้นของเขาก็คือ อีนะคะ มาดูคำแรกนะคะ eagle eagle itch itch ก็คือคันนะคะ อาการคันนั่นเอง iguana iguana ice ice island island ice cream ice cream ต่อไปตัว O นะคะ octagon octagon แปดเหลี่ยม octopus octopus ปลาหมึก olive olive overall overall oval oval old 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 ก็คือแก่นะคะ หรือว่ามีอายุเยอะแล้วนะคะ ต่อไปนะคะสระตัวสุดท้ายนะคะ ตัว U นะคะ U ออกเสียงอะใช่ไหมคะเด็กๆ มาดูคำแรกค่ะ umbrella umbrella up up underwear underwear utensil utensil unicorn unicorn คำสุดท้ายนะคะ ukulele ukulele ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการออกเสียงสระนะคะ A E I O U แล้วก็ออกเสียงครบไปแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมทบทวนแล้วก็ออกเสียงตามคุณครูนะคะ